ทำอะไรคะทำอะไรครับถ่ายคลิปงในจ้ะไม่ใช่ทำอะไรอ่ะทำอะไรกําลังขูดครับพอดีว่าทําไมอ่ะทําไมอ่ะถ่ายละครอยู่ครับแล้วต้นไม้ต้นนี้ครับร่วงลงมาครับเป็นเกือบโดนนักแสดงนะครับเหมือนสองคนนอนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นนักแสดงครับอายุเท่าไหร่เขาอายุเท่าไหร่อายุเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าร่วงมาแนี้ตายได้ครับแต่สําคัญคือต้นเนี้ยเรามาขูดว่าได้เลขอะไรนะเดี๋ยวเราจะบอกนะครับ ขึ้นยังขึ้นยังขึ้นละอะไรขึ้นเสี้ยนขึ้นมือกูได้สัตว์เดี๋ยวดูก่อนนะครับแป๊บนึงครับเปลี่ยนมุมไหมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมหน่อยขอบคุณครับจัจะเป็นมุมบกเียนตามงามน้ใช่่ะเสียนเี้ยไปนเลยไปถูทที่ต้นเลยหน่อย cao ha ui con con này, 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 này chắc rồi